สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 21 สิงหาคม พระธรรมสดุดี 107 108 109 และพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 4 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม สดุดีบทที่ 107 บับ 5 สดุดี 107 ถึง 150 จงขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยให้พ้นจากความลำบาก จงขอบพระคุณพระยาเวห์เพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจให้ผู้ที่พระยาเวห์ทรงไถ่ไว้แล้วกล่าวดังนี้เถิด คือผู้ที่ทรงไถ่ไว้จากมือของคู่อริ และทรงรวบรวมเข้ามาจากแผ่นดินทั้งหลาย จากตะวันออกและจากตะวันตก จากเหนือและจากใต้ บ้างก็พเนจรเหนือถิ่นทุรกันดารในที่แห้งแล้ง หาไม่พบทางที่จะเข้านครซึ่งจะเข้าไปอาศัยได้ หิวโหยและกระหายจิตใจของเขาก็อ่อนระอาอยู่ภายใน เมื่อมีความทุกข์ลำบากเขาทั้งหลายได้ร้องทูลพระยาเวห์และพระองค์ทรงช่วยกู้เขาให้พ้นจากความทุกข์ใจ พระองค์ทรงนำเขาทั้งหลายไปในทางตรงจนเขามาถึงนครซึ่งพอจะอาศัยได้ ให้เขาทั้งหลายขอบคุณพระยาเวห์เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ทั้งหลาย เพราะพระองค์ ทรงให้ผู้ที่กระหายได้อิ่มเอมและผู้ที่หิว พระองค์ทรงให้เขาหนำใจด้วยของดี บ้างก็นั่งอยู่ในความมืดและเงามัจจุราช ถูกขังอยู่ด้วยความทุกข์ยากและติดตรวน เพราะพวกเขากบฏต่อพระวจนะของพระเจ้า และหยามคำปรึกษาขององค์ผู้สูงสุด พระองค์ทรงทำให้จิตใจของเขาทั้งหลายถ่อมลงด้วยงานหนัก เขาสะดุดและไม่มีใครช่วย เมื่อมีความทุกข์ลำบากเขาทั้งหลายได้ร้องทูลพระยาเวห์และพระองค์ทรงช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ใจ พระองค์ทรงนำเขาทั้งหลายออกมาจากความมืดและเงามัจจุราช และทรงหักโซ่ตรวนที่ล่ามตัวเขาให้ขาดสะบั้น ให้เขาทั้งหลายขอบคุณพระยาเวห์เพราะความรักมั่นคงของพระองค์เพราะการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ทั้งหลาย เพราะพระองค์ทรงพังประตูทองสำริดและทรงตัดซี่ลูกกรงเหล็กเสีย บ้างก็เป็นคนโง่ เพราะทางแห่งการละเมิดของพวกเขา และเพราะความชั่วของพวกเขา พวกเขาต้องทนทุกข์เขาทั้งหลายรังเกียจอาหารทุกชนิดและเขาเข้าใกล้ประตูความตาย เมื่อความทุกข์ลำบากเขาทั้งหลายได้ร้องทูลพระยาเวห์และพระองค์ทรงช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ใจ พระองค์ทรงใช้พระวจนะของพระองค์ไป รักษาเขาทั้งหลายและทรงช่วยกู้เขาจากหลุมมรณา ให้เขาทั้งหลายขอบพระคุณพระยาเวห์เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ทั้งหลาย และเขาทั้งหลายถวายเครื่องบูชาขอบพระคุณ และเล่าพระราชกิจของพระองค์ด้วยการร้องเพลงอย่างชื่นบาน บ้างก็ลงเรือลงไปในทะเลทำอาชีพอยู่ในน้ำบนน้ำกว้างใหญ่เขาทั้งหลายได้เห็นพระราชกิจของพระยาเวห์คือการอัศจรรย์ต่างๆในที่น้ำลึก เพราะพระองค์ทรงบัญชาให้เกิดลมพายุซึ่งโหมให้คลื่นทะเลกำเริบ คนทั้งหลายนั้นถูกซัดขึ้นไปสู่ท้องฟ้าและลงไปสู่ที่ลึกจิตใจของเขาก็ฝ่อไปในเหตุร้ายของเขา เขาทั้งหลายถลาและโซเซไปอย่างคนเมาและหมดปัญญา เมื่อมีความทุกข์ลำบากเขาทั้งหลายได้ร้องทูลพระยาเวห์และพระองค์ทรงนำเขาออกจากความทุกข์ใจพระองค์ทรงทำให้พายุสงบลงและคลื่นทะเลก็นิ่งแล้วเขาทั้งหลายก็ยินดีเพราะมีความสงบและพระองค์ทรงนำเขามาถึงเมืองท่าที่เขาปรารถนาให้เขาทั้งหลายขอบพระคุณพระยาเวห์เพราะความรักมั่นคงของพระองค์เพราะการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ทั้งหลายให้เขาทั้งหลายยกย่องพระองค์ในการชุมนุมของประชาชนและสรรเสริญพระองค์ในที่ประชุมของผู้อาวุโสพระองค์ทรงเปลี่ยนแม่น้ำให้เป็นถิ่นทุรกันดารน้ำพุให้เป็นดินแห้งผากแผ่นดินที่มีผลดกให้เป็นที่ร้างเปล่าและเค็มเพราะความชั่วร้ายของชาวแผ่นดินนั้นพระองค์ทรงเปลี่ยนถิ่นทุรกันดารให้เป็นสระน้ำแผ่นดินแห้งผากให้เป็นน้ำพุ และพระองค์ทรงทำให้คนหิวโหยอาศัยที่นั่นและพวกเขาสถาปนานครซึ่งพอจะอาศัยได้เขาทั้งหลายหว่านนาและปลูกสวนองุ่นและได้ผลดกมาก พระองค์ทรงอวยพรเขาทั้งหลายจนเขาจึงทวีผลมากยิ่งและพระองค์ไม่ได้ทรงให้สัตว์ของเขาลดจำนวนลงเมื่อเขาทั้งหลายถูกลดทอนจำนวนลงและถูกเหยียดให้ต่ำโดยการบีบบังคับกับความยากลำบากและความทุกข์โศกพระองค์ทรงเทความดูหมิ่นลงบนเจ้านายทรงทำให้พวกเขาพเนจรไปในที่ร้างเปล่าซึ่งไม่มีหนทางแต่พระองค์ทรงยกคนขัดสนขึ้นจากความทุกข์ยากและทรงทำให้ครัวเรือนของพวกเขามากอย่างฝูงแพะแกะคนเที่ยงธรรมเห็นและยินดีและความโหดร้ายทั้งปวงก็ปิดปากของมันผู้ใดมีปัญญาก็ให้เขาฟังสิ่งเหล่านี้ให้เขาพิจารณาถึงความรักมั่นคงของพระยาเวห์สดุดี108คำสรรเสริญและอธิษฐานขอชัยชนะบทเพลงสดุดีของดาวิดข้าแต่พระเจ้าใจของข้าพระองค์มั่นคงข้าพระองค์จะร้องเพลงข้าพระองค์จะเล่นดนตรีสดุดีด้วยจิตใจของข้าพระองค์พิณใหญ่และพิณเขาคู่เอ๋ยจงตื่นเถิดเขาจะปลุกอรุณ ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลายข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระองค์ท่ามกลางประชาชาติทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ใหญ่ยิ่งเหนือฟ้าสวรรค์ความซื่อสัตย์ของพระองค์สูงถึงเมฆ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเป็นที่ยกย่องเหนือฟ้าสวรรค์ขอพระสิริของพระองค์อยู่ทั่วทั้งแผ่นดินโลกขอประทานชัยชนะโดยพระหัตถ์ขวาของพระองค์และขอทรงตอบข้าพระองค์เพื่อว่าผู้ที่พระองค์ทรงรักจะได้รับการช่วยกู้ พระเจ้าตรัสในสถานนมัสการของพระองค์ว่าเราจะยินดีเราจะแบ่งเมืองเชเคมและจะแบ่งหุบเขาเมืองสุคตออกกิเลอาดเป็นของเรามนัสเสเป็นของเราเอฟราอิมเป็นหมวกป้องกันศีรษะของเรายูดาห์เป็นคทาของเราโมอับเป็นอ่างล้างชำระของเราเราเหวี่ยงรองเท้าของเราลงบนเอโดมเราโห่ร้องด้วยความมีชัยเหนือฟิลิสเตียผู้ใดจะนำข้าพเจ้ามายังนครที่มีป้อมผู้ใดจะนำข้าพเจ้าไปยังเอโดมข้าแต่พระเจ้าพระองค์ไม่ได้ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลายแล้วหรือข้าแต่พระเจ้าพระองค์ไม่ได้ทรงไปกับกองทัพของข้าพระองค์ทั้งหลายแล้วหรือขอประทานความช่วยเหลือแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อต่อต้านศัตรูเพราะความช่วยเหลือของมนุษย์ก็ไร้ผลโดยพึ่งพระเจ้าเราจะสู้อย่างเข้มแข็งพระองค์เองเป็นผู้เหยียบศัตรูของเราลงสดุดี 109 คำร้องขอพระเจ้าทรงแก้แค้นถึงหัวหน้านักร้องเพลงสดุดีของดาวิด ข้าแต่พระเจ้าผู้ซึ่งข้าพระองค์สรรเสริญขออย่าทรงนิ่งเสียเพราะคนอธรรมและคนหลอกลวงใส่ร้ายข้าพระองค์เขาพูดปรักปรำข้าพระองค์ด้วยลิ้นมุสาพวกเขาล้อมข้าพระองค์ไว้ด้วยถ้อยคำเกลียดชังและโจมตีข้าพระองค์โดยไร้เหตุผล พวกเขาตอบแทนความรักของข้าพระองค์โดยเป็นปฏิปักษ์ต่อข้าพระองค์ส่วนข้าพระองค์ได้แต่อธิษฐานพวกเขาตอบแทนความดีของข้าพระองค์ด้วยความชั่วและตอบแทนความรักของข้าพระองค์ด้วยความเกลียดชังพวกเขากล่าวว่าขอทรงตั้งคนอธรรมปรักปรำเขาและให้ปรปักษ์ยืนที่ขวามือของเขาเมื่อเขาถูกตัดสินความก็ให้ปรากฏว่าเขาผิดและให้คำอธิษฐานของเขากลายเป็นบาปขอให้วันเวลาของเขาน้อยขอให้อีกผู้หนึ่งมายึดตำแหน่งของเขาขอให้ลูกๆของเขากำพร้าพ่อและภรรยาของเขาเป็นม่ายขอให้ลูกของเขาต้องพเนจรขอทานไปขอให้พวกเขาเสาะหาอาหารจากที่ปรักหักพังของตนขอให้เจ้าหนี้มายึด ของทั้งสิ้นที่เขามีอยู่ขอให้คนต่างถิ่นมาปล้นผลผลิตของเขาไปขออย่าให้ผู้ใดกรุณาเขาอย่าให้ผู้ใดสงสารลูกกำพร้าของเขาขอให้วงวานของเขาถูกทำลายขอให้ชื่อของเขาถูกลบเป็นในคนรุ่นต่อมาขอพระยาเวห์ทรงระลึกถึงความชั่วของบรรพบุรุษของเขาและอย่าทรงลบบาปของมารดาเขาขอให้บาปเหล่านั้นอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวห์เสมอเพื่อจะทรงตัดอนุสรณ์ของพวกเขาเสียจากแผ่นดินโลกเพราะเขาไม่คิดที่จะแสวงหาความกรุณาได้แต่ข่มเหงคนยากจนและคนขัดสนและท้อและคนท้อใจจนตายเขารักที่จะแช่งขอให้คำแช่งตกบนเขาเขาไม่ยินดีที่จะให้พรขอให้พรห่างไกลจากเขาเขาสวมการแช่งอย่างกับสวมเสื้อผ้าขอให้มันซึมเข้าไปในกายของเขาอย่างกับน้ำเข้าไปในกระดูกของเขาอย่างกับน้ำมันให้เหมือนเสื้อผ้าที่เขาพันกายอยู่เหมือนเข็มขัดที่เขาคาดไว้เสมอขอให้สิ่งนี้เป็นบำเหน็จจากพระยาเวห์แก่ปฏิปักษ์ของพระองค์แก่ผู้ที่กล่าวร้ายข้าพระองค์ข้าแต่พระองค์พระยาเวห์องค์เจ้านายของข้าพระองค์ขอทรงกระทำกับข้าพระองค์โดยเห็นแก่พระนามของพระองค์เพราะว่าความรักมั่นคงของพระองค์นั้นประเสริฐขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ยากจนและขัดสนและใจของข้าพระองค์ก็บาดเจ็บอยู่ภายในข้าพระองค์จากไปอย่างเงาในตอนเย็นข้าพระองค์ถูกสลัดออกเหมือนตั๊กแตนปาทังกา เข่าของข้าพระองค์ก็อ่อนเปลี้ยเพราะการอดอาหารร่างกายของข้าพระองค์ก็ซูบผอมไปข้าพระองค์กลายเป็นที่เยาะเย้ยของพวกเขาเหมือนเขาทั้งหลายเห็นข้าพระองค์เขาก็สั่นศีรษะข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดตามความรักมั่นคงของพระองค์ ขอให้พวกเขาทราบว่านี่เป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์เอง ได้ทำการนี้ให้พวกเขาแช่งไปแต่ขอพระองค์ทรงอวยพรขอให้ผู้ที่ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์อับอายขอให้ผู้ที่รับใช้ข้าพระองค์ยินดีขอให้ปฏิปักษ์ของข้าพระองค์ห่มความขายหน้าขอให้พวกเขาสวมความอับอายอย่างเสื้อคลุมข้าพเจ้าจะขอบพระคุณพระยาเวห์อย่างยิ่งด้วยปากของข้าพเจ้าและในท่ามกลางคนมากมายข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์ทรงยืนที่ขวามือของคนขัดสนพระองค์ทรงช่วยเขาให้พ้นจากคนที่ปรับโทษเขานั้น พันธสัญญาใหม่ 1 โครินธ์บทที่ 4 อัครทูตของพระคริสต์ดังนั้นจงให้ผู้อื่นเห็นว่าเราเป็นผู้รับใช้ของพระคริสต์และเป็นผู้อารักขาสิ่งลึกลับของพระเจ้า ผู้อารักขาจะต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้ ข้าพเจ้าถือว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยเหลือเกินถ้าท่านหรือมนุษย์คนใดกล่าวโทษข้าพเจ้า แท้ที่จริงข้าพเจ้าไม่กล่าวโทษตัวเองด้วยซ้ำ ข้าพเจ้าไม่รู้สึกว่าตัวเองได้กระทำผิดในสิ่งใด แต่ไม่ได้หมายความว่าข้าพเจ้าถูกต้องหมด เพราะพระผู้เป็นเจ้าต่างหากจะเป็นผู้กล่าวโทษข้าพเจ้า ฉะนั้นอย่าตัดสินสิ่งใดก่อนกำหนดเวลา จงรอจนกว่าพระผู้เป็นเจ้าจะมา พระองค์แสดงสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดให้กระจ่าง และจะเปิดเผยความมุ่งหมายในใจของทุกคนให้แจ้ง แล้วเวลานั้นแต่ละคนจะได้รับคำชมเชยจากพระเจ้า พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าได้นำตนเองและอปโลขึ้นมาเป็นตัวอย่าง เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ท่าน เราจะทำให้ท่านได้เรียนรู้ความหมายของคำกล่าวที่ว่า อย่าคิดเกินกว่าที่บันทึกไว้ แล้วท่านจะได้ไม่หยิ่งผยอง ยกคนหนึ่งเหนือกว่าอีกคนหนึ่ง ใครทำให้ท่านต่างไปจากคนอื่นเล่า มีสิ่งใดบ้างที่ท่านมีโดยไม่ได้รับมา ถ้าหากได้รับแล้วไยจึงโอ้อวดว่าพระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ให้ พวกท่านมีทุกสิ่งตามที่ท่านต้องการแล้ว พวกท่านมั่งมีแล้ว ท่านครองบัลลังก์ดั่งกษัตริย์โดยปราศจากพวกเรา เราอยากให้ท่านครองราชย์อย่างแท้จริง เพื่อว่าเราจะได้ครองราชย์เป็นกษัตริย์กับท่านด้วย ข้าพเจ้าคิดว่าพระเจ้าให้พวกเราเป็นอัครทูตคนสุดท้ายเหมือนคนถูกตัดสินประหาร เพราะเราตกเป็นเป้าสายตาของโลก รวมทั้งทูตสวรรค์และมวลมนุษย์ เราเป็นคนเขลาเพื่อพระคริสต์แต่ท่านช่างมีปัญญาในพระคริสต์มากเหลือเกิน เราอ่อนแอแต่ท่านแข็งแรง ท่านได้รับเกียรติในขณะที่เราถูกลูเกียรติ แม้แต่เวลานี้ที่เราเผชิญกับความหิวกระหายไร้เครื่องนุ่งห่มถูกทุบตีและไร้ที่อยู่อาศัย ตัวเราต้องทำงานหนักด้วยมือของเราเอง เมื่อถูกสาปแช่งเราก็อวยพรไป เมื่อถูกกดขี่ข่มเหงเราก็อดทนเอา เมื่อถูกใส่ร้ายเราก็ตอบด้วยความเป็นมิตร เรากลับกลายเป็นเหมือนขยะของโลก เป็นเศษซากของ เหลือของสิ่งทั้งปวงมาจนบัดนี้ ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านไม่ใช่เพื่อให้ท่านเกิดความละอายใจ แต่เพื่อเตือนท่าน ซึ่งข้าพเจ้าก็รักเหมือนลูก แม้ท่านมีผู้คุ้มกันสักหมื่นคนในพระคริสต์ แต่ท่านมีบิดาเพียงไม่กี่คน ด้วยว่าในพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าได้กลายเป็นบิดาของท่านทางฝ่ายข่าวประเสริฐ ฉะนั้นข้าพเจ้าขอร้องให้ท่านทำตามอย่างข้าพเจ้า ด้วยเหตุนี้เองข้าพเจ้าจึงใช้ลูกที่รักของข้าพเจ้าคือทิโมธีผู้ภักดีในพระผู้เป็นเจ้าให้มาหาท่าน เพื่อให้ท่านระลึกถึงวิถีชีวิตของข้าพเจ้าในพระเยซูคริสต์ซึ่งตรงตามที่ข้าพเจ้าสอนในทุกคริสตจักรทั่วทุกแห่ง พวกท่านบางคนได้กลายเป็นคนหยิ่งผยองไป เพราะคิดว่าข้าพเจ้าไม่มาหาท่านแล้ว หากว่าพระผู้เป็นเจ้า ยินยอมข้าพเจ้าจะมาหาท่านในไม่ช้านี้ และจะได้ทราบว่าพวกหยิ่งยโสเหล่านี้มีอานุภาพทำอะไรได้บ้าง หรือเป็นเพียงแต่พูดเท่านั้น ด้วยว่าอาณาจักรของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องของคำพูดแต่เป็นเรื่องของอานุภาพ ท่านอยากให้ข้าพเจ้ามาหาท่านในลักษณะใด ถือไม้เรียวมาหรือนำความรักมาพร้อมด้วยพระวิญญาณอันอ่อนโยน จบการอ่านประจำวันที่ 21 สิงหาคม พระเจ้าอวยพรครับ